โดนแล้ว เพลี้ยแมลงหายเกลี้ยง ใช้สูตรนี้แล้ว หมดห่วง เพลี้ยแมลงเมื่อเดินเข้าไปหงายท้องกันเลยทีเดียว ขอเตือนว่า ใช้สูตรนี้แล้วดีจริง ไม่เป็นอันตรายต่อพืชผัก ต้นกล้าเล็กๆก็ใช้ได้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตร พบกับแม่อ้อยทำสวนอีกเช่นเคย ช่วงนี้อากาศหนาว เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการปลูกพืช โดยเฉพาะพืชผักกินใบ แต่สิ่งที่ต้องพึงระวัง นั่นก็คือเพลี้ย ซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจของพืชผัก มันจะดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบและยอด ทำให้พืชชะงักการเจริญเติบโต ต้นแคละแกน ใบหงิกงอ และเป็นพาหะนำเชื้อไวรัสโรคพืชหลายชนิด โดยเฉพาะเพลี้ยอ่อน พบระบาดมากในช่วงอากาศค่อนข้างแห้งแล้ง หรือในฤดูหนาว ดูต้นเคลและต้นกระหล่ำที่แม่อ้อยปลูกไว้ ก็ต้องหมั่นตรวจตราเป็นประจำ อย่างวันนี้มาดูที่ใต้ใบ เริ่มมีเพลี้ยบ้างแล้ว ซึ่งแม่อ้อยก็มีวิธีกำจัดแบบเร่งด่วนและแสนง่าย แก้ได้ได้ผลดีเกินคาด โดยใช้กระเทียมสิบกลีบ และนมจืดหนึ่งกล่อง ถ้าปลูกเยอะก็เพิ่มอัตราส่วนนะคะ ก่อนอื่นตำกระเทียมให้ละเอียด ละเอียดประมาณนี้ค่ะ เทใส่แก้ว ใส่นมจืดตามลงไป คนให้ละลายเข้ากัน พักทิ้งไว้อย่างน้อย สิบห้า นาที เพื่อให้กระเทียมออกฤทธิ์และทำปฏิกิริยากับนมจืด ก่อนนำไปใช้ต้องกรองเอาเศษออกก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้กระบอกฉีดอุดตัน จากนั้นก็นำไปใช้ได้เลย โดยไม่ต้องเติมน้ำ ฉีดพ่นให้ทั่วทั้งต้น ตามใต้ใบ เวลาที่เหมาะในการฉีดพ่นคือช่วงเย็น เพราะเป็นช่วงที่แมลงออกหากิน เสร็จแล้วทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วนำน้ำเปล่ามาฉีดพ่น เพื่อชะล้าง เพลี้ยที่ตาย ซึ่งติดอยู่ตามใบให้หลุดออกไป ฉีดพ่นทุกๆ สามถึงห้า วัน เพลี้ยแมลงจะไม่กล้าเข้ามาใกล้อีกเลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆชาวเกษตร ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่อ้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ